สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาไปพุ่งมาแต่ไกลเลยนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยโตโยต้านะครับ วีโก้ คันนี้ อ่าวีโก้นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับซึ่งมีตู้ข้างหลัง
ครับ
นะครับซึ่งมีตู้ข้างหลังคันนี้นะครับเป็นรถเครื่อง สองจุดเจ็ด ติดแก๊สประหยัดนะครับสภาพสวยได้ตู้เย็นมาด้วย
เบนซิน ครับผม
นะครับขายในราคา
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้นะครับเป็นตัวแชมป์แล้วนะพี่นัทนะ
ครับ แชมป์แล้ว
ตัวแชมป์หมายความว่าช่วงล่างก็ต้องเป็นแชมป์ด้วย
ครับ
หลายคนนะครับขับรถโตต้านะครับ
ครับ
รถเยอะก็จริง
ครับ
นะครับศูนย์บริการเยอะก็จริงแต่เขามีการโดนคอมเมนต์เยอะเหลือเกิน
ครับ เรื่อง
เรื่องช่วงล่าง
เพราะอะไรพี่
นะครับก็เลยออกมาเป็นตัวหน้าแชมป์และปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงระบบช่วงล่างใหม่ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดทำให้การขับขี่ดีขึ้น
ครับ ดีขึ้น
รถก็
ก็ของใหม่ก็ต้องดีกว่าเก่า
รู้ ใช่แล้วก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับไม่จุกจิกคันนี้นะครับช่วงล่างดี
ครับ ครับ
สภาพสวยได้ตู้เย็นขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ผ่อนเท่าไหร่ลูกพี่
ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท
แค่นั้น เงินเดือนเท่าไหร่
นะครับ
เงินเดือนเท่าไหร่ เอา
เงินเดือนเท่าไหร่เหรอครับเงินเดือนประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสองพัน ก็ได้แล้ว
หมื่นสองซื้อคนเดียวสลิปคาร์บอน
นะ
ขับรถกลับเลย
สลิปคาร์บอนแต่ถ้าเกิดทำอาชีพอื่นนะครับขอคนค้ำนิดนึง
เช่น พ่อค้าแม่ค้าซื้อได้เหมือนกัน
ซื้อได้นะครับ
นะครับ ขับรถอะไรซื้อได้เหมือนกัน แต่อาจจะรบกวนเพิ่มดาวนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับที่เห็นนะเป็นก็ตัวแชมป์นะสีก็จะเป็นสีขาวนวลธรรมดานะครับ หรือเขาชอบเรียกว่าขาวโอโม่ไม่เข้าใจทำไมต้องขาวโอโม่เนาะ
ขาวโอโม่ก็คือรถพวกโตต้านะครับก็จะทำขาวกับขาวมุก
ครับครับ
ขาวมุกจะออกเหลืองหน่อยโดนแดดจะเป็นประกายนะครับโลไซส์นะครับแต่ตัวนี้นะครับขาวโอโม่มันก็คือ
ครับ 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 นี่เรียกว่าขาวขาวไม่ตลก
ขาวก็คือโอโม่มันคือโฆษณา
นะ ครับผม
มันก็ขาวจริงๆนะครับสีขาวไม่มีอะไรเจือปนคือขาวโอโม่นะครับหลายคนอยากได้รถตู้เย็น
ครับ ครับ
และต้องการประหยัด
ปกติตู้เย็นราคาจะโดดสี่ห้าแสน
โดดสี่ห้าแสนและเครื่องดีเซลบางคนบอกว่าผมกินน้ำมันเหลือเกิน
ใช่ ขายดีตัวนี้ก็ขายดีเครื่องเบนซินอ่ะ
ผม ผมอยากได้ที่มันประหยัดเพราะผมไม่ได้ไปบรรทุกหนัก
ครับ ครับ
และผมไม่ต้องเอาความเย็นติดลบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา
ครับ
ผมแค่เอาความเย็นอยู่แค่ สองสาม
ขนน้ำ
องศาหรือศูนย์องศา
ขนน้ำขนน้ำ ใช่
ขนน้ำก็ดีนะครับ
ครับ
ขนผักก็ดี
ใช่
นะครับผักนะครับที่ต้องการความสด
ครับ
หรือผลไม้ก็ดี
ครับ
รักษาอุณหภูมิและต้องการประหยัดผมขอเสนอนะ
มาดูคันนี้ มา
อ่ะให้ดูภายในนะครับ
ดูภายในไปเลยอันนี้ง่ายๆ
ภายในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแชมป์นะครับ
แชมป์อีกแล้ว
อ้าวก็ภายในแชมป์นะครับรุ่นก่อนนะครับมันอาจจะ
นะ
เปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆ
คันนี้แจ้งนิดนึงนะครับคันนี้จะติดแก๊ส ซี เอ็น จี มาเนาะเพื่อความประหยัด
แต่ตัวนี้เขาใส่แผ่นอะไรมาให้ด้วยนะเครื่องเล่นเครื่องเล่น
นะ แผ่นอะไรพี่ วิทยุเหรอครับ
นะใส่พวกอ่านี่นะครับ
เขาให้มาจากโรงงานอยู่แล้วพี่ตัวเนี้ย
นี่นี่นี่ข้างล่างครับ
พร้อมเป็นตัวแชมป์
ข้างล่างครับ
ตัวล่างเนี่ยเป็นตัวปรับอุณหภูมิพี่
อ๋อ ตัวล่างเป็นตัวปรับอุณหภูมิ
ครับผม
นี่นะครับติดแก๊สนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแก๊ส
นะ
ซี เอ็น จี ว่าแอล
ซี เอ็นจี
นะครับซี
ซีเอ็น
เอ็นจี
จี
หมายความว่าท่านได้ ซี เอ็น จี จากโรงงาน
ครับ
นะครับนี่นะครับ
มา
พื้นนะครับ
พื้นดีคันนี้พื้นดีสำหรับที่ใส่ถาด
พื้นก็ทำพื้นก็ทำมาสวยมาก
เลื่อนง่ายนะครับมีร่องนะมีร่อง
ล่อง เลื่อนได้นะครับแล้วก็เวลาน้ำนะครับ
ไม่ขัง
เป็น น้ำลงน้ำไหลนะครับก็จะไหลตามร่องนะครับแล้วก็มีรูระบายอยู่ที่มุม
ครับ ใช่
นะครับเพราะว่ารถมันจะเอ็นไปหน้านะครับเหมือนกับ
ใช่ครับ ครับ
สวยจริงนะครับเป็นสเตนเลสนะครับ
แอร์เป็นเดนโซ่เลยนะไม่ใช่แอร์ no name นะเป็นเดนโซ่
เดนโซ่นะครับเป็นเดนโซ่ดูคอยเขาก่อน
ครับ ครับ คอยใครพี่
นะ คอยเย็น
อ๋อ
นะไม่ได้คอยใคร
ครับ เนี่ยเห็นป่ะเป็นเดนโซ่นะของดีคันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นรถแก๊สที่เป็นของดีนะครับเดี๋ยวจะเปิดฝั่งซ้ายให้ดู
ฮะ ตู้นี้แพงไหมครับ
แพงมากครับเพราะเปิดสองฝั่ง
แพงนะครับตู้แบบนี้นะผมบอกได้เลยนะครับ
นี่
ว่า
นี่นะครับ
นี่
สำหรับกรณีที่แบบว่าไม่อยากเปิดข้างหลังความเย็นจะหาย
ไม่บางทีนะครับพี่นัทมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมบางทีเวลาเราเข้าจอดนะ
เอาของเล็กน้อย ครับ ยังไงพี่ ครับ เหมือนเปิดมาเล่นจ้าเอ๋กันอะ
บางทีที่มันจำกัดเราเปิดเปิดท้ายไม่ได้
ไม่ได้ใช่
แล้วก็มีให้เปิดข้างเพื่อจะเอาของได้
ใช่
นะครับผมว่าตัวนี้นะครับเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับตู้สวยๆถูกต้องตู้สวยๆนะครับแล้วก็มีช่องนะครับไว้วางพวกกระบะตะกร้าได้นะครับข้างๆนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ขนาด คัน สี่ห้าแสนยังเปิดข้างไม่ได้นะ นะ
นี่นะครับข้างๆนะครับที่ก็ทำร่องไว้อยู่นะ มันสำหรับวางพวกกระบะนะครับหรือตะกร้าเฉพาะนะครับที่ก็วางเป็นชั้นเป็นชั้นนะตัวนี้ตู้นะครับเป็นสเตนเลสหมดนะครับมือจับนะครับแล้วก็ปิดเปิดปิดง่ายนะครับล็อกได้ด้วย
ครับผม นะ ที่ปิดแบบใหม่อยู่แล้ว ใช่ ใช่
นะครับ นะครับตู้สวยนะครับทุกอย่างนะครับทุกอย่างนะครับ
ครับ
ดูนะครับสวยงามทุกจุดนะครับไม่มีตัวไหนนะครับที่ชำรุดนะครับที่ปิดและไม่สนิทนะครับมาดูผมบอกได้เลยนะครับคันนี้ที่กฤษดาคุดคาท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวังกับรถใช้งานโตโยต้านะครับวีโก้ปีสิบสองขายในราคา
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูด้วย
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
นะครับเนี่ยหัวฉีดแก๊สหัวฉีด
แต่ แต่เรายังไม่ได้บิวทำความสะอาดให้ลูกค้าดูว่ารถมันมาสภาพนี้
นะ ใช่ ครับ ครับ
มันต้องมีฝุ่นบ้างครับพี่นัทครับ
อ่าใช่เป็นธรรมดานะ
นี่หัวฉีดอย่างดีนะ เติมแก๊สนะครับต้องเติมจากตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็น
ครับผมอันนี้
ซีเอ็น จี โรงงานวันนี้ผมกับพี่นัทนะครับตองหนึ่งกับคุณพี่นัทนะครับที
นะ ครับ
บี ขอจากกันไปก่อน
ครับผม
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ